สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยฮะ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นนะฮะ ในย่านธุรกิจเลยทำเลดีฮะ หลังนี้จะอยู่ในซอยสีหบุรานุกิจซอย 6 นะครับ ใกล้ตลาดมีนบุรี ใกล้รถไฟฟ้ามีนบุรีนะ ขนาดเนื้อที่ 16 ตารางวาฮะ หลังนี้เรารีโนเวทใหม่เสร็จใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม หากสนใจก็สามารถนัดชมบ้านได้เลยฮะคุณผู้ชม หลังนี้จะอยู่ที่ซอยสีหบุรานุกิจซอย 6 ย่านมีนบุรีนั่นเองนะครับ ใกล้สี่แยกมีนบุรีนิดเดียวนะฮะ ตลาดมีนแค่3ป้ายรถเมล์ท่านเองฮะถือว่าหลังนี้เป็นย่านทำเลทองเลยครับ โถงใหญ่กว้างสูงเลยนะครับโปร่งเลยนะครับ พร้อมเคาน์เตอร์ทีวีแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนเป็นห้องน้ำห้องครัวนะฮะที่อยู่ในชั้นล่างนะครับคุณผู้ชมเห็นกว้างๆเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นครัวของเรานั่นเองนะครับผม ตรงนี้ครัวเราใส่เป็นเคาน์เตอร์ built-in นะฮะแล้วก็กระเบื้องด้านบนนี้จะเป็นแกรนิโตนะครับ ใส่คิ้ว ตัวคิ้วขอบสีดำเพิ่มความสวยนะฮะแล้วก็ใส่บานซิงค์ต่างๆ ให้ครบเลยสวยงามพร้อมใช้นะฮะ ตรงนี้เราให้แก๊ส สองหัวนะครับ แบบฝังเลยนะครับผมก็ให้ความสวยงามฮะแล้วก็รวมถึงฮูดดูดควันตรงนี้เราสามารถเราให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้สวยๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะเป็นซิงค์สแตนเลสหนึ่งหลุมนะฮะสำหรับครัว ก็โอเคเลยนะฮะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม สำหรับห้องครัว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหมุนมองกว้างๆในมุมกว้างจากด้านในไปด้านนอกให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะนี่คือบ้าน อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นนะฮะ หากสนใจนะฮะคุณผู้ชมหลังนี้ราคาเพียง 2,990,000 บาท ฟรีโอนนะฮะสามารถนัดชมบ้านได้เลยฮะโทรหาผมได้ 0820394495 ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินครับผม